กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโอไรเดอร์เหมือนเดิมนะก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถามอีกแล้วนะครับช่วงนี้ก็ถามกันเข้ามาเยอะเกี่ยวกับ S1000 ส่วนในวันนี้ครับจะเป็นคำถามเกี่ยวกับประวัติ S1000 นะครับที่เพื่อนๆหลายคนอยากรู้นะครับแล้วก็สอบถามโอเข้ามาความเป็นมาว่า S1000 แต่ละรุ่นนะครับมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับตั้งแต่ตัวที่เริ่มผลิตจนถึงตัวปัจจุบันแต่ก่อนจะไปรับชมประวัติเกี่ยวกับ S1000 นะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้โอด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้โอทำคลิปต่อไปเนาะถ้ากดแล้วพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย BMW S1000RR นะครับเริ่มผลิตโฉมแรกนะครับในปี 2009 นะครับและสิ่งที่ทำให้มันแจ้งเกิดนะครับเป็นที่ฮือฮาในวงการ bigbike นั่นก็คือในเรื่องของการใส่ระบบ Quick Shifter เข้าไปนะครับเขาใส่ระบบใส่เกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับถือว่าเป็นต้นแบบของ bigbike จนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพื่อนๆยังมีระบบ ABS Traction Control โหมดการขับขี่นะครับออปชันต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งเป็นระบบหลักของความปลอดภัยนะครับที่บรรจุอยู่ใน bigbike จนถึงรุ่นปัจจุบันออปชันเหล่านี้ที่ผมได้พูดไปเนี่ยนะครับได้ถูกบรรจุอยู่ใน S1000RR ตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมาแล้ว พอมาในปี 2012 นะครับ S1000RR มีการพัฒนาเปลี่ยนจากคันเร่งสายเคเบิลนะครับเป็นคันเร่งไฟฟ้าทำให้มีการตอบสนองคันเร่งได้ดีขึ้นกว่าโฉมแรกรวมไปถึงระบบ ABS Traction Control โหมดการขับขี่นะครับปรับให้ smooth นุ่มนวลเนียนขึ้นนะครับต่อมาในปี 2013 นะครับ S1000RR ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปจากโฉม 2012 อะไรมากมายนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนได้ตรึงตราตรึงใจและฮือฮานะครับนั่นก็คือเพิ่มเวอร์ชัน HP4 เข้ามาซึ่งเวอร์ชัน HP4 เนี่ยนะครับจะเพิ่มออปชันในการขับขี่ในสนามนะครับเช่นโหมด Pit Lane นะครับโหมด Launch Control นะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆมีแรงม้าถึง 193 ตัวเลยนะแม่งโคตรแรงต่อไปเป็นปี 2015 นะครับ S1000RR ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับน้ำหนักลดลงไปถึง 4 กิโลกรัมแรงม้าเพิ่มขึ้นมาเป็น 198 แรงม้าปรับเปลี่ยนท่อไอเสียใหม่นะครับและได้ปรับปรุงระบบ Quick Shifter ใหม่สามารถกำจัดรอบสูงสุดได้ในการออกตัวโดยใช้โหมด Launch Control นะครับเป็นโหมดสนามนั่นเองนะเพื่อนๆด้วยการออกแบบเฟรมตัวถังใหม่ทำให้น้ำหนักรถเนี่ยโดยรวมอยู่ที่ 104 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะ และรวมไปถึงการออกแบบไฟหน้าโฉมใหม่ ซึ่งต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับที่สลับดวงไฟซ้ายและขวาอยู่ตรงข้ามกัน และสิ่งที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นในปี 2015 เลยนะเพื่อนๆ นั่นก็คือในเรื่องของการปรับปรุงระบบเกียร์ Quick Shifter นะครับ ซึ่งในปี 2015 เนี่ยจะทำได้ทั้งขึ้นและลงเลยนะครับ และระบบ Dynamic Damping Control หรือว่า DDC ที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นตากัน มันคือระบบที่ควบคุมช่วงล่างด้วยไฟฟ้า ที่สามารถปรับลักษณะการทำงานของมันเพื่อการขับขี่ support ของเรา เอาง่ายๆก็คือ เราสามารถปรับช่วงล่างมันนะครับ ให้สอดคล้องกับการขับขี่ของเราได้นั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในย่านต่ำหรือสูงนะครับ สามารถทำได้หมดและยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถตั้งค่า Compression และ Rebound ได้ด้วยตัวเองนะจากหน้าจอ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพียงรุ่น HP4 เท่านั้นนะครับที่สามารถทำได้ หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังใช้ระบบนี้มาจนถึงในปี 2018 และในปลายปี 2018 ได้มีการเปิดตัว s1000RR ปีล่าสุด สิ่งที่แตกต่างจากปี 2015 ถึง 18 ก็คือสามารถทำแรงม้าได้ถึง 208 แรงม้า มีน้ำหนักลดลงนะครับจาก 208 กิโลเหลือเพียง 197 กิโล ปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ และมีส่วนที่เพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นระบบที่เรียกว่า Shift Cam มันก็คือระบบที่ช่วยเร่งรอบในความเร็วสูงนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนหน้าจอเรือนไมล์เลยนะเพื่อนๆ จากปี 2009 เนี่ยถึง 2018 เนี่ยนะครับ หน้าจอ S1000 จะเป็นเรือนไมล์เข็ม แล้วก็มีตัวเลขนะครับ พอมาในปี 2018 ปลายปีนะครับที่ออกตัวล่าสุดมาเนี่ยได้เปลี่ยนจากเรือนไมล์เข็มนะครับเป็นจอ LCD ทั้งหมด ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนาะ <laughs> ถ้ามันไม่มากก็น้อยโอก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โอด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ